โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับผมแนบนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft Hardcore ต่อกันเลยนะครับผมจาก part ที่แล้วเนาะ อันนี้ผมก็วิ่งมาอยู่ในเมืองแหละก็ มา part นี้ก็จะมาหา ขุดแร่กันต่อเลยนะครับผม ไปนะครับไป ลุยกันต่อนะครับไป ขุดแร่กันต่อเลยนะครับผม ขุดแร่กันต่อ คลิปนี้อาจจะไม่ยาว มากนะครับ แบบอาจจะสั้นนิดนึง เพราะ ช่วงนี้หงุดหงิด เป็นไรไม่รู้นะครับ หงุดหงิดมากเลย คอนเทนต์ก็แบบ ที่จริงไม่ได้จะตั้งใจจะอัดหรอกแต่ก็ กลัวแบบไปอัดวันอื่นก็กลัวจะไม่มีเวลา นะก็เลยแบบอ่ะ ไหนๆก็ว่างแล้วก็ อัดตอนนี้เลยแล้วกันนะ แต่ก็ไม่รู้จะได้ลงวันไหนเหมือนกันนะคลิปนี้ ก็น่าจะ อีกสักประมาณหนึ่งวันน่ะ นะก็น่าจะลงวัน มาวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์อะนะ นี่ผมวัดผมอัดวันศุกร์นะ โอเคครับผม ไป ถ้าไม่เสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับผมเนาะ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับหรือเสียงเบาก็ขออภัย อีก นะครับผมก็ ไม่รู้นะครับไมค์มันมีปัญหานิดนึงนะ แบบไมค์แบบจะเบาจัดอะ เบาตลอด เบาตลอดจริงๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ นะสักครู่สักครู่ โอเคมา กลับมาแล้ว เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ตัวนั้นลงไปแล้วนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบคลิปหา หาแร่ล้วนๆเลย นะครับจะลงเหมืองหาเหล็กหาแร่ล้วนๆเลย เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอันตราย อันตรายมากจริงๆ โอเคเหล็ก เหล็กน้อยจังอ่ะเจอแต่ถ่านเลยเนี่ย โอเคครับขุดถ่านไปเยอะเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็เจอเยอะแล้วก็ขุดไปแม่งเยอะๆเลย นะขุดให้หมดหมดถ้ำไปเลย อืม เยอะจริงๆ แม่ต้องการเหล็กครับ ไดมอนด์ก็ดีเหล็กก็ดี ไดมอนด์ยิ่งดีเลย โอเค แร่ copper ที่ไม่ขุดเพราะไม่ใช้นะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกัน โอเค ชิบ โอเค หาที่ใหม่ อุ้ย ซอมบี้อีกแล้ว ซอมบี้อีกแล้ว หวัดดี ซอมบี้ หวัดดี ชิบ โอเค ขึ้น ขึ้นไป อุ้ย สเกล ตัวปัญหา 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 อุ้ย อุ้ย เกือบไม่ตาย สเกลเกือบไม่ตายนะครับคุณดู มันเกือบไม่ตายจริง ชิบ โอเค เอ้ย ข้างบนนี้มีเหล็กเปล่า อุ้ย ก็นั่นแหละนะครับ ก็ซีรีส์นี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ลาก่อน